มาตอบเม้นนี้นะครับ แตกประเด็นมาจากที่ว่าผมใช้บ้านตัวเองเป็นออฟฟิศเนี่ย โดนค่าปรับบานเลย แล้วถ้าเป็นบริษัทจะโดนไหม ทะเบียนพาณิชย์โดนไหม หจก.โดนไหม คือถ้าจะให้ตอบเป๊ะๆเนี่ยมันต้องไปดูเรื่อง tax entity ซึ่งเดี๋ยวจะลึกไป ผมเลยตอบเอาแบบเคสโดยทั่วไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นบริษัทคือโดนเหมือนผมครับ เพราะผมก็จดบริษัทนี่แหละ แล้วพอจดบริษัทปุ๊บมันต้องแยกรายได้ค่าใช้จ่ายให้ชัดเจนของบริษัทกับของส่วนตัว พอคุณไม่แยกปุ๊บ มันก็เลยโดนปรับไงครับ อันที่สองทะเบียนพาณิชย์ล่ะ ทะเบียนพาณิชย์เนี่ยมันจะยื่นภาษีรวมกับบุคคลธรรมดาครับ มันไม่ได้แยก เพราะฉะนั้นไม่โดนครับ หจก.โดนไหมหจก.จะคล้ายบริษัทครับ คุณต้องแยกรายได้ค่าใช้จ่ายของหจก.แยกรายได้ค่าใช้จ่ายของส่วนตัวให้อย่างชัดเจน ถ้าคุณไม่แยก คุณก็โดนได้เช่นกัน อ่ะเคลียร์นะครับ ถ้ายังสงสัยตรงไหน คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมตอบให้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ